Hi anybody สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีคนไทยทั่วโลก สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติสัญชาติที่พูดและฟังภาษาไทยได้นะคะ เกะกะนิวส์นะคะ วันนี้มีข่าวมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการไปตรวจสอบอาสภาพเรือสปีดโบ๊ทที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะคะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภานะคะ ซึ่งมีนายสมชายแสวงการ และก็คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะตรวจสอบอพยานหลักฐานในส่วนของเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ที่มีการอายัดและก็เก็บไว้ในบริเวณนี้นะคะ มีการนำกล้องมาถ่ายภาพบันทึกส่วนต่างๆของเรือด้วยนะคะ คุณสมชายแสวงการนะคะ ประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภา แล้วก็คุณหญิงหมอพรทิพย์ แล้วก็คุณเตะสัตวัฒน์นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัวฝั่งคุณพ่อของน้องแตงโมนะคะ เพื่อมาร่วมสังเกตการณ์และก็ร่วมตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆ ตั้งแต่เรื่องผลการชันสูตรมาจนถึงวันนี้ที่มาสังเกตการณ์การตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทในวันนี้ด้วยนะคะทางคุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ ท่านก็ได้พูดในเชิงแนะนำนะคะว่าสถานที่ที่เก็บเรือสปีดโบ๊ทณปัจจุบันนี้นะคะคืออยากให้เก็บในที่ที่เหมาะสมกว่านี้นะคะ เพราะว่ามาเก็บไว้ข้างนอกแล้วก็เอาเชือกมันล้อมไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีฝนตกตั้งหลายหนแล้ว วัตถุพยานไม่ควรเก็บไว้แบบนี้นะคะเพื่อที่อาจจะมีการพิสูจน์ในภายหลัง แล้วสภาพเรือมันเปลี่ยนไป แล้วจะตรวจหาความจริงได้จริงหรือไม่ สิ่งที่จะตรวจเจอในภายภาคหน้า จะเป็นสิ่งที่มีอยู่บนเรือตั้งแต่แรกหรือไม่ ถ้าเกิดจอดไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม สภาพอากาศเอ่ยน้ำฝนเอ่ยอาจจะชำระหลักฐานพยานต่างๆ ออกไปจากเรือก็ได้นะคะ คุณหมอก็แนะนำแบบนั้นนะคะจากการตรวจสอบในวันนี้นะคะ คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ ก็บอกว่าไม่พบสิ่งที่ที่จะเป็นคำอธิบายได้อย่างชัดเจนนะคะยังหาที่มาของจุดที่จะมากระทบที่ทำให้เกิดแผล ยังไม่ได้เลยนะคะ แผลที่ว่านั้นไม่ใช่แผลใหญ่นะคะ เป็นแผลเป็นแผลในไม่ใช่แผลตรง ต้นขาขวานะคะ เป็นแผลที่อื่นนะคะ เป็นแผลที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ เหมือนก้างปลา แล้วจากการที่มาตรวจสอบวันนี้ก็ยังหาจุดที่ จะทำให้แผลนั้นนะเกิดเป็นแผลในลักษณะเป็นแผล ก้างปลายังหาไม่เจอเลยว่าส่วนไหนของเรือที่จะทำให้เกิดแผลนี้นะคะ
บาดแผลเฉพาะ นะคะก็วันนี้ท่านประธานก็ประสานมา ไม่ ไม่พบยังไม่พบสิ่งที่เป็นคำอธิบายได้ นะคะแต่ว่าได้ทราบมาว่าเมื่อวานเนี้ยเขาก็มีการพูดคุยกันระหว่างสามก็คือพนักงานสอบสวนนิติเวชและพอถอ แต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าเขาเขาเขาว่าอย่างไรกันนะครับมีแต่ข่าวที่ออกไปแต่ว่าโดยโดยประสบการณ์ยังหาที่มา ของจุดที่กระทบทำให้เกิดแผล แผลที่ไม่ใช่แผลใหญ่นะ ที่มีลักษณะเฉพาะเหมือนก้างปลาเนี่ยยังหาไม่ได้ค่ะ
คุณหมอครับจากจากที่ได้มาดูเรือเนี่ยเอ่อใบพัดเอยหรือว่าฟินเรือเอยมันมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิด
ขออนุญาตตอบว่ายังบอกอะไรไม่ได้เนื่องจาก มันเป็นสถานที่ที่ อยากให้เก็บให้เหมาะสมกว่านี้ค่ะแล้วเราก็ไม่อยากจะทำให้มันขาด chain of custody ก็เลยไม่ได้เข้าไปเลยเลยจากรั้วแล้วก็ได้แนะนำว่า มันมีฝนตกตั้งหลายหนแล้ววัตถุพยานไม่ควรเก็บไว้แบบนี้เพื่อในการพิสูจน์ในภายหลังตอนนี้ก็เลยตอบไม่ได้เพราะไม่ได้เห็นใกล้ๆค่ะ
เราได้บอกเขาแนะนำเขาไหมครับว่า
ขอแนะนำเพราะว่าไม่ได้ก้าวก่ายเพราะว่า หลายคดีที่มันขอพิสูจน์ซ้ำ ในภายหลัง สิ่งที่เราจะตรวจพิสูจน์ซ้ำเนี่ยมันต้องอยู่ในเขาเรียกห่วงโซ่วัตถุพยานเพื่อให้ข้อมูลมันน่าเชื่อถืออันนี้ก็เป็นแนวทางของการปฏิรูปนิติวิทยาศาสตร์ด้วยอันหนึ่งค่ะต่อให้บอกว่าสถานที่ไม่พอหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้กั้นเชือกเท่านี้ก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอัยการสงสัยและอัยการสั่งให้ตรวจสมมตินะ แล้วตรวจสอบแล้วเจอสมมติเจอ จะตอบได้ไงว่ามันเป็นของที่อยู่มาตั้งแต่ต้น ประมาณอย่างเงี้ยนี่นี่เป็นเชิงระบบค่ะ ที่บอกอะค่ะวัตถุพยานทุกอย่างต้องไม่ถูกทำลายและไม่ถูกปนเปื้อน หลักการมีอยู่สองอย่าง ค่ะ เอาที่เรามองคร่าวๆอะค่ะมันยังหา หาที่มาของบาดแผลที่เป็นลักษณะเฉพาะเหมือนก้างปลาไม่ได้ แต่ต่อให้มีการสรุปโดยความเห็นที่เขาหารือไปแล้วว่าเป็นใบพัดสมมุตินะคะ โดยวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ยังมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยได้เพราะนั้นหมอก็ยังยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไปแล้วก็เท่าที่มองด้วยตาเปล่าก็ยังไม่เห็นที่มาเหมือนที่ท่านสมชายว่าค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือคำชี้แจงของคุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องที่ อ่ารู้สึกว่ามี มีข่าวว่ามีทนายท่านหนึ่งนะคะได้โทรไปหาคุณหมอ พรทิพย์นะคะเพื่อเตือนอะไรบางอย่างนะคะ คืออ่า บอกว่ามีตำรวจไม่พอใจการเข้ามาทำหน้าที่ของคุณหมอพรทิพย์ในฐานะกรรมาธิการของวุฒิสภาที่เข้ามาตรวจสอบคดีของน้องแตงโมนะคะในส่วนต่างๆรวมทั้งผลของการชันสูตรด้วยนะคะรวมถึงในวันนี้นะคะที่ได้เข้ามาตรวจสอบในเรื่องของพยานหลักฐานนะคะ ทางกรรมาธิการรวมทั้งคุณหมอพรทิพย์นะคะก็ได้ให้ความห่วงใยในเรื่องของหลักฐาน ที่เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะแล้วก็ได้ถูกนำมาเก็บไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ซึ่งสภาพตอนนี้คือ อ่าอ่า เรือจอดอยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีฝนตก เหมือนที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็เกรงว่าอาจจะทำให้พยานหลักฐานนั้นที่อยู่บนเรือนั้นอาจจะหายไปได้นะคะ นี่ก็ ในมุมมองของ คุณหญิงคุณหญิงก็บอกอ่าคุณหญิงอ่าหมอก็บอกว่า ในฐานะแพทย์ทางนิติเวชนะคะก็มองว่า สถานที่ที่จอดเรือ ณปัจจุบันนี้มันไม่เหมาะสมนะคะน่าจะ ทำน่าจะไปจอดในที่เหมาะสมมากกว่านี้เพื่อที่ป้องกันไม่ให้หลักฐานพยานนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วเรา มาฟัง คุณหมอพรทิพย์พูดถึง เรื่องที่ว่ามีทนายท่านหนึ่ง โทรมาบอกที่ว่าตำรวจไม่พอใจที่คุณหญิงหมอเข้ามายุ่งเกี่ยวในการ ตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็ชันสูตรพลิกศพนี้ด้วยนะคะคือทางตำรวจเขาไม่พอใจอะไรทำนองนั้นแล้วก็เป็นการขู่หรือไม่อะไร ก็ลองมาฟังคุณหญิงหมอพูดนะคะ
อาจารย์คะขอถามนิดนึงหลายคนเป็นห่วงเรื่องที่ว่ามีทนายโทรหาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรเขาก็โทรมาเตือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็เราก็ เราทราบอยู่แล้วว่าเขาจะต้องไม่ค่อยชอบเรา
ค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ
กังวลไหมคะ
ไม่ค่ะ คือคือหมอยืนยันว่าไม่เคยเกลียดตำรวจ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าไม่กลัว
ค่ะ
กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะเราคุณพ่อคุณแม่โรงเรียนเราสอนว่า ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคือมันมันกระทบต่อ สิ่งที่เป็นพื้นฐานคือความยุติธรรมเนี่ย เราก็จะทำเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำด้วยความเกลียด
ค่ะ
เขาถามเรื่องถูกขู่ก็บอกชินแล้วค่ะก็เลยไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าวันนั้นเขาเขาถามมาก็เลยบอกว่าก็ก็โทรมาบอกว่าให้ระวังตัวก็ ก็ขอบคุณท่านนั่นแหละค่ะ
เป็นทนายที่เกี่ยวข้องกับคดีไหมคะอาจารย์
อ่าไม่ไม่ตอบเพราะว่าไม่ได้ไม่อยากให้คนที่มาบอกเขาต้องเดือดร้อนรวมทั้งคนที่บอกทนายต้องเดือดร้อนอะไรประมาณนั้นแต่อยากบอกกับสังคมว่าถ้าทุกคนมีแต่ความกลัวนะ สังคมมันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะแล้วก็อยากให้มองไปที่ เป้าว่าตำรวจก็มีหน้าที่ทำให้เกิดความยุติธรรม หมอเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่ ไม่ได้มองว่าหมอเป็นศัตรูเขานะคะค่ะ
เรามองว่าเป็นการข่มขู่หรือว่าเบรกหมอพรทิพย์ไหมคะเพราะว่าหลายคนก็ตั้งความหวัง
อ๋อคมครูอยู่แล้ว คมคมครูอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันมันมันชินอยู่แล้วเพราะมันได้ยินมาเข้าหูบ่อยๆแต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนมีคนหนึ่งโทรมาบอกเลยอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง
ค่ะและนั่นก็คืออ่า คุณหมอก็ได้พูดถึงเรื่องของที่ว่ามีทนายโทรมาบอกเรื่องอ่าว่ามีตำรวจไม่พอใจอะไรทำนองนั้น คุณหมอก็บอกว่าชินซะแล้วนะคะ เพราะว่าอ่าโดนลักษณะโดนข่มขู่มาตลอดนะคะอ่าชินซะแล้วแล้วก็ในครั้งนี้ที่ที่ที่บอกว่าตำรวจไม่พอใจแล้วว่าอะไรทำนองนั้นนะคะ ที่ทนายส่งข่าวมาถือว่าอ่าเป็นการข่มขู่หรือไม่คุณคุณหญิงหมอก็บอกว่าก็เป็นการข่มขู่นั่นแหละ แบบนั้นนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว แล้วก็ชินซะแล้วนะคะ ทั้งวัตถุพยานวันเกิดเหตุ ผิดสังเกตหรือไม่ใครสงสัย ทั้งห้าคนบนเรือเล่าไม่เข้าใจ เหตุไฉนไม่ทำกันวันนั้นเลย ยายปล่อยไปทั้งพยานการหลักฐาน ไม่กักกันเก็บตรวจไว้ ยายนิ่งเฉย สิ่งสำคัญกันแท้ๆแย่จังเลย มาคิดเงยหน้าทำกันวันสายไป มีเหตุผลกลใดในคดี แล้วจะมีความยุติธรรมกรรมอยู่ไหม เมื่อทุกอย่างสะสางกันวันสายไป ช่วยตอบให้ได้กระจ่างง้างเงื่อนงำนะคะ ก็ยังเป็นปริศนายังเป็นอะไรที่ยังไม่กระจ่างยังไม่ อ่ายังไม่ได้ชี้แจงออกมาแบบ ให้มันชัดเจนนะคะ แล้วทางคุณหญิงอ่า คุณหญิงหมอ ท่านก็บอกว่าอ่า การจะชันสูตรศพหรือว่าการตรวจสอบหลักฐานพยานวัตถุหลักฐานพยานต่างๆนะคะ ไม่ได้ทำกันตั้งแต่แรก แล้วมาทำกันตอนหลัง มันจะ ได้ในสิ่งที่เราต้องการหรอ อ่าหลักฐานพยานที่เกิดขึ้นในครั้งแรกเลย ไม่เก็บไว้ไม่ตรวจไว้ มาตรวจตอนหลังเมื่อเวลาผ่านไป อะไรซากมันจะเหลือซากไว้ให้ตรวจหรือไม่ อย่างเช่นตรวจ ตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดนะคะ ก็ไม่ตรวจตั้งแต่วันแรกนะคะ ปล่อยไปตั้งหลายวันแล้วกลับมาตรวจแล้วมันจะมีไหม มันก็ไม่มี แต่สำหรับน้อง น้อง น้องที่ร่าง กลายเป็นร่างแล้ว ตรวจเลือดไม่ได้ ตรวจปัสสาวะไม่ได้ ก็เหลือทางเดียวคือ ตรวจน้ำในตา ตรวจน้ำในตาของน้องนะคะ ก็ปรากฏว่าไปเจออ่าอ่าแอลกอฮอล์นะคะ ในร่างกายอ่าเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ขนาดร่างน้องยังเจอ แต่ทำไมห้าคนที่ยังมีชีวิตอยู่กลับไม่เจอ หรือว่าน้องกินเหล้ากินแอลกอฮอล์อยู่เพียงคนเดียวเมาอยู่เพียงคนเดียว อีกห้าคนไม่มีอาการเมาคือไม่ได้กินเลย ไม่ได้แตะต้องเลยทำนองนั้นนะคะ ก็เลยทำให้คุณหญิงหมอบอกว่า แล้วทุกอย่างมันจะแม่นยำได้ยังไง อ่าแล้วสิ่งที่ได้มามันจะชัดเจนได้ยังไง แล้วมันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไง เพราะว่ามาทำกันเมื่อมันสายเกินไปซะแล้ว แล้วก็ อ่าอย่างอย่างจะตรวจหา อ่าเส้นผม จะตรวจหาแอลกอฮอล์ในเส้นผม ก็ตรวจไม่ได้อีก เพราะว่าเขาไม่ให้ตรวจ เขาหวง เขาบอกว่าเขาเสียดาย แล้วเขาตอนนี้เขาก็ไปโกนทิ้งแล้ว ไปบวชพราหมณ์แล้วก็โกนทิ้ง เพราะฉะนั้นโกนทิ้ง อ่าแล้วก็เอามาตรวจไม่ได้ แล้วถ้าผมงอกขึ้นมาใหม่จะเอามาตรวจก็ไม่สามารถเจอแอลกอฮอล์ในในในร่างกายแล้ว เพราะว่าเลือดที่มาหล่อเลี้ยงผมที่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นเลือดณปัจจุบัน ซึ่งไม่มีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายแล้ว เพราะฉะนั้นจะไปตรวจมันก็ตรวจไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าการบวชพราหมณ์เขาไม่ต้องให้โกนผมโกนคิ้ว แต่ทำไมถึงโกนก็ มันมีหลายอย่างที่ผิดปกติ ซึ่งคุณหญิงหมอก็พูดพูดไว้หลายอย่าง อย่างเช่น เรือก็ไม่เก็บกักกันหรือว่ายึดไว้เป็นของกลางตั้งแต่วันแรก ปล่อยให้ไปจอดที่อู่ตั้งหลายวัน กว่าจะ กว่าจะเอามาเป็นของกลาง ยึดมาเป็นของกลาง สภาพมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว หลักฐานพยานต่างๆ ที่อยู่บนเรือตั้งแต่แรก อาจจะเปลี่ยนไปหรือหายไปแล้ว แล้วมันจะเจอได้ยังไง ความจริงมันจะมันจะชัดเจนได้อย่างได้อย่างไร นี่ก็คืออ่าเป็นการให้คำแนะนำหรือว่า คำแบบยังไงเป็นคำพูดที่ว่า ชี้แจงให้ฟังว่าเรื่องราวความจริงอ่ะมันน่าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไปเป็นทำแบบนี้แล้วสิ่งที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ มัน จะยืนยันได้ไงว่าเป็นเรื่องจริงหรือแน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์ จริงไหมคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเรื่องเพียงแค่นี้นะคะ เก๋ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟัง เรื่องราวข่าวสารต่างๆ ในช่องเกะกะนิวส์มาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ I'm always cheering for you. Keep fighting anything. <laughs> สู้ๆนะคะเกะกะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆอย่าท้อนะคะ ใครมีหน้าที่อะไร หรือว่าเจอผลอะไรมากระทบก็อย่าได้ท้อนะคะ สู้ๆนะคะ Keep fighting สู้ๆค่ะ ต้องขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณด้วยความซาบซึ้งใจสำหรับทุกกำลังแรงใจที่ทุกคนมีให้กันมาโดยตลอดนะคะ Thank you with appreciation for all the encouragement that has been given to me all along. Thank you so much. แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หรือว่าไลฟ์หน้านะคะอ่า อ่า Thank you so much. Take care. Bye bye. See you next time.